หนึ่งเทคนิคปล่อยวางเพื่อให้ได้สิ่งที่ปรารถนา หลายคนอาจจะสงสัยว่า ก็ในเมื่อเราปรารถนาแล้วจะให้เราปล่อยวางได้ยังไง เราอยากได้เราไม่สามารถปล่อยวางได้ วันนี้คุณแบบมีเทคนิคนะที่ตัวเองใช้กับตัวเองนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบ เกิดจากความเชื่อด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราอยากได้อะไร มันจะต้องมีความเชื่อก่อนว่าเราจะได้สิ่งนั้นนะคะ ตัวอย่างวันนี้เลยครูแหม่มนะคะ ก็สั่งสินค้าออนไลน์ไปแล้วครูแหม่มเข้าไปดูในระบบว่าเขากำลังจัดส่งวันนี้ ซึ่งเป็นเวลา สิบโมงเช้าคือมันขึ้นในระบบเนาะทีนี้เราต้องออกไปทำธุระข้างนอก เราไม่สามารถรอได้แต่ครูแหม่มก็นั่งรอจน สิบโมงครึ่งก็เห็นว่ายังไม่มีโทรศัพท์มาก็เลย ตรงนี้นะคะ ทุกคนฟังดีๆนะครูแหม่มก็เลยคิดเอาไว้ในในหัวเลยว่าไม่เป็นไร ในเมื่อน้องยังไม่มาตอนนี้ แต่ฉันอยากได้สินค้าวันนี้นะคะครูแหม่มสั่งไปอยากได้วันนี้ก็เลยคิดเอาไว้ในหัวเลยว่า เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอก เสร็จแล้วฉันกลับเข้ามาปุ๊บเนี่ย สินค้าจะมาส่งพอดีครูแหม่มก็ปล่อยวางเลยคือคิดเอาไว้ในหัวเรียบร้อยวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยวางไม่ได้นึกถึงอะไรเลย นึกแต่ว่าวันนี้เราต้องได้เพราะเราอยากได้วันนี้เราสั่งไปตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วใช่ไหมคะครูแหม่มก็ออกไปข้างนอกเสร็จทำธุระเสร็จกลับมาประมาณน่าจะเที่ยงครึ่งเนาะพอเข้ามาถึงบ้านปุ๊บ คือเข้ามาถึงปุ๊บทันทีที่วางของโทรศัพท์เข้ามาทันทีเลยเราก็รับสายปรากฏว่าสินค้ามาส่งตอนนั้นพอดีซึ่งถ้าคุณแหม่มกลับมาช้ากว่านี้อีกนิดก็ไม่ได้มันเป็นเวลาที่เหมาะเจาะเลยทุกคนคิดว่ามันคืออะไรนะคะก็เลยมานั่งคิดว่า มันคือการปล่อยวางของเราเองเราไม่ได้ไปไปกังวลกับไอ้ตัวสินค้าตัวนี้ว่าเราจะได้รับหรือเปล่าเนาะวันนี้จะมาทันหรือเปล่าซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเราจะจะกังวลไงเวลาเราออกข้างนอกอ่ะเราจะจะกังวลว่าถ้าเราออกไปแล้วเดี๋ยวสินค้ามาส่งแล้วมันจะคลาดกันไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้คุณแบบปล่อยวางเลยไม่ได้กังวลปรากฏว่ามาตรงเวลาเดะที่เรากลับมาถึงบ้านพอดีเลยนะคะถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความปรารถนาอะไรก็แล้วแต่นะคะก็อยากให้เอาวิธีนี้ไปทำดูนะคะคือการปล่อยวางนั่นเองคิดเอาไว้คิดภาพให้ชัดเจนว่าคุณต้องการให้มันเกิดขึ้นแบบไหนแล้วก็ปล่อยวางไม่ได้ไม่ต้องไปกังวลมันแต่ สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือขอให้เป็นเรื่องที่คุณเชื่อก่อนอย่าไปเอาเรื่องที่ไกลตัวเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องที่ไกลตัวคุณไม่เชื่อมันจะไม่เกิดนะคะมันหรือว่ามันอาจจะเกิดยากเกิดช้าเพราะว่าคุณจะมีความเขาเรียกอะไรอะคัดค้านอยู่ในตัวนะคะมันจะมันจะมีความต้องการแล้วก็มีการคัดค้านอยู่ในตัวเองมันจึงไม่เกิดนะคะลองเอาเคล็ดลับนี้ไปทำกันดูนะคะสำหรับใครที่อาจจะกำลังรออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เนอะและแบบมันยังไม่ได้ปรากฏขึ้นอ่ะแต่ต้องเกิดจากความเชื่อนะคะอ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็พิมพ์ว่าชอบมาเลยแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจตื่นรู้เพราะจะทำให้คุณตื่นรู้ระดับจิตวิญญาณครูแหม่มสวัสดีค่ะ